โคตินกระทำต่อร่างกายของคุณยังไงบ้างไปดูกันครับ เมื่อคุณสูบบุหรี่เข้าไปนะครับนิโคตินที่อยู่ในนั้นมันจะเข้าไปสู่ร่างกายคุณอย่างรวดเร็ว เหมือนนักวิ่งที่วิ่งอย่างรวดเร็วครับ เสร็จแล้วเข้าไปในปอดนะครับแล้วก็จะซึมเข้าไปสู่กระแสเลือด และต่อไปยังสมองของคุณโดยทันที ในสมองของคุณนะครับจะมีเซลล์ประสาท ไอตัวนี้นะครับถ้าคุณเรียนชีววิทยามาคุณจะรู้ว่ามันจะมี สองส่วนนะครับตัวรับสาร แล้วก็เป็นแท่งทอดยาวมานะครับเป็นตัวปล่อยสารออกไป ไอตัวรับสารเนี่ยครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า receptor หรือว่าตัวรับ เห็นไหมครับมันมีอยู่สองแง่งนี้นะครับ มันก็จะรับสาร นิโคตินเข้ามานะครับเอามาเกาะ แล้วมันก็จะมาปล่อยสารที่ทำให้เรารู้สึกดีนะครับ ก็คือสารจำพวกโดปามีนนั่นเองเราก็จะรู้สึกมีความสุขนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับคุณก็สูบบุหรี่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ร่างกายเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วล่ะ ว่าพอสูบบุหรี่ปุ๊บก็จะปล่อยสารโดปามีนมาเราก็จะรู้สึกเริ่มมีความสุขแล้วครับ เราก็เริ่มเกิดเป็นความเคยชินมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับว่าเอ๊ะเราจะมีความสุขได้นี่มันต้องสูบสูบบุหรี่นะ เวลาผ่านไปครับคุณก็เริ่มสูบมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เห็นไหมตัวรับบนเซลล์ประสาทมันเยอะขึ้นเรื่อยๆไอ้ตัวแง่งๆเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ เมื่อตัวรับมันมากขึ้นคุณก็ต้องการบุหรี่จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จากหนึ่งมวนสองมวนสามมวนกลายเป็นหนึ่งซองวันละสองซอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณอยากจะเลิกสูบบุหรี่แล้ว คุณลดจำนวนลงหรือว่าคุณทิ้งบุหรี่ไปเลย ร่างกายคุณก็จะเริ่มเรียกร้องอะไรบางอย่างแล้ว คุณก็จะเริ่มรู้สึก ทางจิตใจอาจจะหงุดหงิดบ้างนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณยอมอดทนได้นะครับเห็นไหม ไอ้ตัวแง่งๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะลดจำนวนลงดูให้ดีนะครับ ร่างกายเรามันเหมือนเล่นกลได้ครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตัวรับ มันลดจำนวนลงไปครับ